ดี
แว่นสวยมากครับ สวยทุกอัน แล้วก็สวยทุกแบรนด์
ลองไปเรื่อยๆลูก
สวยมากลองใส่อันนี้ได้แล้ว อันนี้สวยมากเลยครับ
ลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆก่อน
ในไลฟ์เพจ
ด้วยโทษ
ไลฟ์ที่เพจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่บีพี่ตีทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่พี่แม่แม่ แฟนคลับแฟนเพลงทุกทุกท่านทุกคนนะครับแฟนเพจทุกท่านทุกคนนะครับ หลายๆคนอาจจะยังกำลังสงสัยว่าผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับ ผมอยู่ที่ร้านแว่นแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งอยู่ติดติดกับ
สามย่านมิตรทาวน์
สามแยก
สามย่านมิตรทาวน์
อ่าสามย่านอินอินทาว
มิตรทาวน์
มิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมเป็นคนว่าอยู่ในกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ เปิดชิปปึ๊กปึ๊กนั่นใช่ไหมแต่ที่สำคัญอ่ะแหล่งที่จับได้ง่ายๆเลยคืออยู่ติดกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ
ไปในจุฬา
คือร้านแว่นเนี่ยจะบอกว่า ทำไมผมถึงชอบมาที่นี่จริงๆผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมอะ ชอบมาซื้อแว่นที่นี่นะครับอันนี้ ก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนรู้ว่าตีชอบใส่แว่นใช่ไหมครับชอบใส่แว่นมากแล้วก็แว่นที่ตีใส่อะ ก็มีหลายแบรนด์นะครับเป็นแว่นที่แม่ๆซื้อให้บ้างแฟนคลับซื้อให้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แว่นที่ตีซื้อเองบ้างอะไรเงี้ยครับที่สำคัญนะครับมันมี อยู่หนึ่งแบรนด์ที่ตีอยากจะแนะนำนะครับคือคือในร้านนี้นะครับในร้านแว่นเนี่ยชื่อร้านว่าดับเบิลยูเอส Optic นะครับผม
ดับเบิลยูเอส
search ได้เลยใน Facebook จะเจอ
ในเพจในเพจที่ตั้งค่าไว้อะที่แคปชั่น
เนี่ย ใช่เพจนี้เลยที่ที่ที่ตีแท็กไว้ใช่ไหมครับนะฮะ
อ่า
ดับเบิลยู เอส Optic เข้าไปกดติดตามเพจไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตีจะมาบอกว่าทำไมต้องต้องต้องเข้าไปกดติดตามแล้วจะได้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับเข้าไปกดติดตามแฟนเพจที่ ดับเบิลยู เอส Optic ภาษาอังกฤษนะครับนะครับผมก็เลยจะมาพาพี่น้องนะครับมาดู มาชมบรรยากาศ มาชมภายใน
ร้าน
บรรยากาศภายในภายในภายในร้านนะครับว่าที่นี่มีแว่นอะไรสวยๆให้ดูบ้างจริงๆผมเดินเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินเข้ามานะครับผมอยากจะบอกว่าคือมัน มันงามแห้งพี่น้องมีทุกแบรนด์มีทุกแบรนด์ดังๆนะครับมีเบิร์ด นะครับแล้วก็ มีทั้งแว่นสายตาแว่นกันแดดนะครับกรองแสงนะครับแล้วก็ที่นี่นะผมอยากจะบอกว่า แบรนด์ที่ผมใช้เนี่ยอยู่หนึ่งแบรนด์นั่นคือแบรนด์ฟอนต์น่ะ
อ่า
อันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมใช้อยู่จริงทุกคนเคยเห็นที่แว่นกลมๆที่ผมที่ผมใส่นะที่มันเป็นสีแค่กรอบใช่ไหมครับนั่นแหละแต่อันนั้นอ่ะผมอยากจะบอกว่าที่นี่ก็มีขายนะครับฟอนต์อ่ะที่นี่ก็มีนะครับผมแล้วแบรนด์ฟอนต์เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมหลงรักเขามากเลยนะเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่า เขาสวยอ่ะมันมันเก๋อะครับมันมันจะมีความน่ารักมีความมีความน่ารัก
เดี๋ยวคุยกับพี่เจ้าหน้าที่
นี่ครับก่อนอื่นเราต้องต้องมาคุยกับเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญและผู้รู้แล้วก็
เออ
ได้ค่ะ
นะฮะสวัสดีพี่นิวนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผู้รู้ของร้านนี้เลยก็ว่าได้
ร้านนี้ขายอะไรบ้าง
ร้านนี้มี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 แว่นทุกแบรนด์เลย
ก็มี ใช่ค่ะมีหลายแบรนด์ก็พวก Ray-Ban
แบรนด์
Oakley แล้วก็เอ่อ
เอา ครับ
Oliver People แต่ว่าแบรนด์ของทางร้านก็คือแบรนด์ฟอนต์นะคะที่ที่ติดตามมาใช่ค่ะอันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากเนาะเป็นแว่นแบรนด์เกาหลี
ใช่สิ ใช่ใช่
ทีเนี้ยมีทั้งสายตากันแดดเข้ามาแล้วก็มีที่นี่มีคอนแทคเลนส์มีทุกอย่างค่ะครบวงจรเกี่ยวกับเกี่ยวกับสายตามีปัญหาอะไรมาที่นี่ได้เลยค่ะสอบถามได้หมดจบที่นี่ที่เดียว แล้วก็ส่งทั่วไทยใช่ค่ะไม่สะดวกมาก็เราส่งให้ฟรีอยู่แล้ว
จบที่นี่ทีเดียว มีบริการส่ง
ใช่ค่ะส่งฟรี
แต่ที่สำคัญอยากให้ลูกค้ามาที่ร้านก่อนสักสักครั้งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเรา ตรวจวัดสายตาค่ะตรวจสุขภาพตาใช่ค่ะของเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยในการตรวจวัดด้วยค่ะก็วัดได้เช็คคล้ายๆเหมือนไปโรงพยาบาลได้เลยค่ะตรวจสุขภาพตาเบื้องต้นเพื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้แนะนำให้ถูกว่าลูกค้าเหมาะกับกรอบชนิดไหนหรือเหมาะกับที่จะต้องใส่คอนแทคเลนส์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แนะนำให้ได้หมดเลย
ตัววัดสายตา แล้วที่สำคัญผม อ่าได้ทำไอเนี้ยตั้งแต่เข้ามาผมได้ลองทำไอเนี้ยครับ
อวตาร
เออนะครับผม
ใช่ค่ะเครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง
อันนั้นมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ทำ
ไว้วัดเอ่อค่าเกี่ยวกับในการประกอบแว่นตาค่ะเวลาเราตัดแว่นหนึ่งตัวเนี่ยก็คือต้องการความแม่นยำในการที่เราจะสั่งเลนส์สักหนึ่งคู่แล้วเราประกอบเลนส์ให้ลูกค้าใส่แว่นได้ค่อนข้างใส่ได้ดีที่สุดก็คือต้องใช้เครื่องมือตัวเนี้ยค่ะช่วยในการประกอบแว่นตาให้ลูกค้าค่ะ
เพราะว่าสำหรับข้อมูลที่เก็บไว้ตรงเนี้ย คือลูกค้าที่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาใช่ไหมครับแต่อยากใส่แว่น
ใช่ ใช่ค่ะมีภาพจำลองไว้ได้ค่ะในอนาคตที่แบบว่าลูกค้าไม่ต้องมาสั่งออนไลน์แล้วคือเรามีเราก็สามารถรู้ค่าของที่ลูกค้าเราต้องทำให้ลูกค้าได้ค่ะประมาณนั้น
ก็ก็มีอ๋อ โหสุดยอดมาก
อืม
ขออนุญาตลองใส่หน่อย
ได้ค่ะลองเลือกได้เลยค่ะ
ถามแฟนคลับหน่อยเป็นไงอันนี้
สวยไหมครับ ใส่เหรอคือบอพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ตีไปทำ ทำนั้นดีกว่าจำลองแบบ
อ่า ใช่ใช่นี่ครับที่ตีบอกไว้ที่ที่ตีเข้ามาตีถามพี่เขา
เดี๋ยวเราวัดตา เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน ว่าตัวไหนเดี๋ยวเลือกสั่ง
ว่าไอตัวเครื่องอันเนี้ยมันคืออะไรเดี๋ยวตีจะพาทุกคนไปดูว่าที่พี่เขาบอกว่าถ่ายรูปเก็บหน้าไว้นะครับเพื่อเอาไว้ลอง กรอบสำหรับใครที่ไม่มีเวลามาที่ร้านนะครับอยากโทรสั่งนะครับกับ บริการส่งฮอดบ้านพี่น้อง
เออ
สะดวกสบาย
นี่ค่ะที่เราถ่ายจำลองไว้จะเป็นภาพสามมิติอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตออกมาแบบนี้เลยค่ะ
สุดๆนี่
อันนี้ถ่ายมาแล้ว
เห็นหมดเลยด้านข้างด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อในอนาคตเรามีโปรแกรมมีแว่นมาวางไว้บนหน้าลูกค้าเราก็ได้รู้ว่าอ่าโอเคแว่นตัวเนี้ยตำแหน่งอยู่ตรงไหนเราประกอบได้นะคะ
แม่แม่
อืม
สำหรับในอนาคต
สั่งพี่ตีได้นะเขาประวัติตีอยู่นี่แล้วพูดเลย
ใช่ค่ะเนี่ยก็คือเรามีหน้าถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะสามมิติ
ใช่ สำหรับแฟนคลับที่ ผมมีประวัติอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ผมผมผมมีประวัติอยู่นี่แหละเด้พี่น้อง
เออ
กดไลค์กดแชร์ไปแล้วนะผมมีประวัติอยู่นี่แหละเด้นะครับผู้ใดอยากซื้อแว่นให้ผมเนี่ย
สั่งซื้อได้เลยค่ะใช่
สั่งเลยเลยครับเพราะว่าพี่เขาสิเอา
เลือกได้
เอาเอารูปพี่เขาจะเอารูปไปลงมาลองที่หน้าที่หน้าตีนะครับที่แล้วเดี๋ยวก็จะส่งให้พี่ๆน้องๆเลือกว่าตีชอบอันว่าเหมาะกับตีไหม
เออ
ถ้าใครอยากซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตีนะอันนี้
บอกเฉย
บอกไว้ซื้อ บอกบอกไว้เฉยไม่ไม่มีไม่มีอะไรในในนั้นเลยไม่มี
เครื่องคือเครื่องนั้นนะพี่ตี
นี่เลยฮะเครื่องนี้ครับใช่ไหมครับพี่มิว
ใช่ค่ะใช่เครื่องนี้ค่ะใช่ค่ะ
เครื่องนี้เลย นะครับ
test ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยว
test ไหม
ต้องบอกว่า
test ให้ดู
ลอง test ให้ดูไหม
ได้
เดี๋ยวที่ลองทำให้ดู
เออ
พี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่นะครับ ครบวงจรมากๆเขาบอกว่าที่ตรวจวัดสายตาก็
ทันสมัย
ทันสมัยมากๆด้วย
เออ
ถ้าจะมีไม่กี่เครื่องในไทยนะครับ
เอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ได้ ลองใส่แว่นที่เลือก
อ่ะ
ใส่แว่น
สักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่าย
เอาแว่นที่หนูอยากได้ตัวหนึ่งลูก
ตัวไหนสักตัวหนึ่งสองสามใส่
เพราะเดี๋ยวเขาจะ test
เอาแล้วพอ
ตรงนี้เหมือนเคยเห็นใส่ในหนังเรื่อง
สุรักแจบิน
แต่ก็ไม่รู้
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคบอ
โอเค
เอออ่ะแล้วเดี๋ยวลองเข้าเครื่อง
แล้วเข้ามาถ่ายในเครื่องได้เลย
เออ
หมายถึงว่าเราใส่แว่นถ่าย
ใส่แว่นถ่ายได้เลยค่ะโอเคเข้าไปยืนในเครื่องค่ะแล้วก็ถ้าไฟสีฟ้าขึ้นอยู่ใกล้ไป โอเคค่ะให้เป็นสีขาวทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะเข้าไปตรงกลางเลยค่ะโอเคเอานะคะหนึ่งสีแดงถอยมานิดนึงค่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ ง่ายมาก สะดวกสบายและไวมากๆ
ชอบทรงนี้ไหมพี่ตีทรงเขาทันสมัยอะ
ทรงทันสมัยและสวยสวยมากที่ชอบครับชอบชอบมากๆเลยเอาจริงแบรนด์ฟอนต์อะ แว่นเขาอะ สวยทุกตัวหยิบตัวไหนมาใส่ก็ก็สวย
ค่ะพี่ตีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายถ้าเกิดเราเลือกสามตัวเดี๋ยวขอถ่ายรูปทั้งสามตัวไว้นะคะ
ได้ งั้นพี่ตีเลือกใส่ถาดสามอันลูก
เลือกใส่ถ่ายสามอัน
อันที่หนูชอบแล้วก็ใส่ไว้อันหนึ่งในตาไปเลย
ใส่ถ่ายทั้งสามตัวเลยค่ะสุดท้าย
เหมือนเมื่อกี้มันจะมีอันรุ่นใหม่อันนั้นปะคะอันที่อยู่เป็นแท่นนู่นน่ะอ่าอันนั้นอ่ะใช่
อันนี้ อ๋อใช่ ไมโครสโคปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซูมซูมไปที่แว่นที่น้องเลือก สามอัน อันนี้บอกเดี๋ยวนี้เอ้ยเค
พี่ตีชอบทรงใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกตีลองอันนี้ใช่ไหม
อ๋อ อืม อันนั้นปกติ
เดี๋ยวเราเล่นนอกรอบได้
อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเรา
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายทั้งสามตัวเข้าไปถ่ายรูปกันหนึ่ง้ตัวละรูปค่ะ
ให้ ได บอกอันบอกเดี๋ยวมีเล่นเกมนะ
โอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมีเล่นเกม
อันนี้คือแว่นตาที่เราจะที่ตีบอกไว้ว่าทำไมต้องไปกดติดตามที่แฟนเพจใช่ไหมครับทุกคนไปกดติดตามนะนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันนะครับหลังจากที่จบ
อ่า ไลฟ์
คลิปไลฟ์นี้แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวตีจะใส่แว่นทั้งสามอัน
อ่า
แล้วให้ทาย
นะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโพสต์ไว้ที่เพจ
อ่า เพจ W W S Optic
นะครับ เพจของ ดับเบิลยูเอส Optic นะครับผม
W S Optic เออ
แล้วก็พี่น้องเข้าไปตอบว่าแว่นอันไหนเป็นแว่นที่ผม
จะเลือกให้ชอบแล้วเลือก
ชอบ ชอบที่สุด
ชอบที่สุดนะครับใครตอบคำถามใครตอบถูก
เออ
นะครับทางแฟนเพจนะครับ
เออ W
ทางทีมงานจะเป็นผู้สุ่ม
เออ
นะครับเลือกผู้ที่ตอบถูกและส่งแว่นตาอันเนี้ย ไปถึงที่บ้านเลยครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามกดกดติดตามแฟนเพจด้วยนะ
ตีฉามากเพราะว่าแฟนแฟนเพลงได้นะตีไม่ได้พูด
ใช่ผมอิจฉามากเลยนะถ้าเกิดว่าใครได้ไปแล้วผมไม่ได้เลย คนที่ได้ไปต้องเอามาให้ผม แล้วผมจะรักคนนั้นมาก
แล้วเราใส่ถ่ายรูปสักสามรูป เราให้เลือกดูว่าไหนเหมาะ เข้าไปอีกนิดนึงค่ะโอเค
อันนี้หล่อไหม
รูปต่อไปรูปที่สอง
อันนี้อันที่หนึ่งนะ
อันนี้ที่หนึ่งนะครับ
เออ อันนี้อันที่สอง เอ๊ะชอบอันนี้หรือเปล่านะ
อืม
เออ เออ เออ
เถิบเข้าไปอีกนิดนึงค่ะโอเค
จันทร์ รวดเร็วทันใจมาไวเฟรมไว
ถอยลงถอยหลังนิดนึงค่ะโอเคได้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงให้เป็นสีขาวทั้งหมดโอเคค่ะ
หันมา
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะได้แล้ว
หันมา
ได้แล้ว
พี่ตีบอกหน่อยว่าถ้าเป็นมาจากบอกว่ามาจากตรี ชัยณรงค์เนี่ยรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเลย
อืมอันนี้คือสามกรอบที่ใส่
ที่สำคัญพี่น้อง
อืม
ใครที่ไปกดติดตามแฟนเพจแล้วนะครับ
เหมาะ
เออ
พี่ที่ร้านพี่ที่นี่นะครับ
เออ
บอกว่า ถ้า บอกว่า
มาจากตรี ชัยณรงค์
รู้มาจากตีนะครับเป็นแฟนคลับตีนะครับ
เออ
ได้รับส่วนลด
มองตามผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มองตามผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่มาไม่ได้แล้วต้องมาเลือกแว่นสวยๆใส่กันแล้วสาวๆ
เออ มาซื้อให้ตีก็ได้นะ
เดี๋ยวเชิญไปวัดสาย
ทั้งหลายหรือว่ามาซื้อให้ตีก็ได้นะ
เดี๋ยวเชิญวัดสายตาตรวจสุขภาพตาแล้วไง
เดี๋ยวไปวัดสายตาดีกว่าว่าสั้นหรือยาวหรืออะไร
ใช่
เออพูดหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปวัดวัดสายตากันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับเอฟแม่แม่ดูดู
อ่า
เดินเดินผ่าน เดี๋ยวดูอันอื่นก็ได้
ไม่ดูมีแบรนด์
มีมีหลายยี่ห้อนะ
ใช่ใช่มีหลายแบรนด์มากเดียว
นี่นี่
เดี๋ยวก็มี
สวัสดีค่ะ
อืมไปละ
อ่ะแล้วก็คือนู่นอ่ะพระเอก
ไปร้าน
เออเลแบนนั่นก็เลแบน
เรแบน
นี่ อันนี้ห้องนะห้องห้องวัดสายตา
เลื่อนขึ้นมาเลย เลื่อนซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังฝึก
เลื่อนซ้ายเดี๋ยวลูกค้าต้องดูนี้ด้วย
ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้ใส่
นี่ครับเราจะพาทุกคนเข้าไป
สี่จุดห้านะคะ ข้างขวาของลูกค้าใส่สี่จุดห้าค่ะข้างซ้ายห้าห้าศูนย์ค่ะลูกค้า
อ่า วัดสายตา นะครับ เขาบอกว่าเครื่องวัดสายตาที่เนี่ยล้ำและทันสมัยมากๆแบบ
อ่า
แทบจะไม่มีไม่กี่ตัวอยู่ในในประเทศไทยใช่ครับ
ในประเทศไทย
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลย ปกติวัดสายตาที่ไหนมาก่อนนะ
เคยวัดครั้งเดียวอะ
นานไหม
นานแล้วครับ
ปกติอิงใช่ไหม
เหมือนจะเอียงๆยาว
แล้วมีแล้วเคยตัดแว่นไหมอ่ะ
ๆเคยครับเคยเคย
แต่ไม่ค่อยใส่มึน
ใช่
ถ้าตัดไปให้จะใส่ไหมคะ
ใส่เลยครับ
แล้วทำสายตาให้ด้วยนะวัดมาจริงๆโอเคไปเดี๋ยวเอาคางวางเลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีลมเข้าตาหนูอย่ากระพริบตานะลูก
ถนัดไหมปรับโต๊ะให้นั่งสบายๆนะคะคางวางแล้วผลักชิดหน้า
โอเคได้ครับ
ตรงนี้มันจะซูมไปที่หน้าจออัน
ตรงเลยค่ะ ถูกไหม
อ่า
นี้ได้นะคะเวลาเขาวัด
อันนี้ก็ได้นะ
อ่าโอเค
เนาะแล้วก็ดูอาทิตย์
นะคะ คางวางแล้วผลักชิดหน้าตรงเลยนะคะผลักมา ระวังหน้าผากชิดนะคะศีรษะนิ่งนะไม่ต้องขยับหัวนะคะเดี๋ยวเครื่องรีบขยับหาเองนะ กระพริบตาได้อย่างเดียว ศีรษะห้ามขยับนะคะ กระพริบตาได้มองที่บอลลูนเลยค่ะโอเค ค่ะ นี่ค่ะต่อไปเป็นแสงสีน้ำเงินนะคะให้กระพริบตาได้ปกตินะตัวนี้จะวัดสายตาเวลากลางคืนแยกให้ อ่าแล้วต่อไปว่าแสงสีแดงมาให้ลืมตาค้างไว้หนึ่งถึงสิบในใจนิดนึงอ่าแล้วค่อยกระพริบตา ดีค่ะอ่ากระพริบตาได้ค่ะต่อไปเป็นการวัดความดันนะคะจะมีลมเป่าตานิดนึงนะไม่ต้องตกใจเอาหน้าออกนะคะมองตรงมาข้างหน้าค่ะมองจุดสีดำด้านหน้าไว้ มองจุดสีดำด้านหน้าค่ะมองตรงข้างหน้าโฟกัสภาพนิ่งๆนิดนึงมองตรงจุดสีดำไว้ค่ะ มองตรงนั้นแหละนิ่งๆนิดนึงโฟกัสภาพนิ่งๆนิดนึงโอเคเพิ่งหน้าออกนะอีกข้างหนึ่งต่อนะ มองที่บอลลูนเหมือนเดิมค่ะโอเค กระพริบตาได้นะคะมองที่บอลลูน หายใจค้างหนึ่งนาทีหายใจค้างนิดนึงโอเคโอเคกระพริบตาได้ค่ะต่อไปลืมตามองตรงมาข้างหน้าเหมือนเดิมสุดท้ายแล้ววัดความดัน มองจุดสีดำด้านหน้าไว้ค่ะ โฟกัสภาพนิ่งๆนิดนึงนะมองตรงมาข้างหน้าค่ะ มองที่จุดสีดำด้านหน้าไว้ มองตรงมาข้างหน้าโฟกัสตรงจุดสีดำด้านหน้าไว้โฟกัสนิ่งๆนิดนึงนะจะใกล้แล้วโฟกัสนิ่งๆนิดนึง โอเคค่ะได้ค่ะหน้าออกได้ค่ะ ตกใจไหมคะ
นิดหน่อยครับว่ามันไม่เคยมา
แสบตาไหมแสบตาใช่ไหม นิดนึงดูค่าสายตาก่อน
พี่พี่ตีถามหน่อยว่าเครื่องนี้ดียังไง
เครื่องนี้เครื่องนี้เขาพิเศษกว่าเครื่องอื่นแบบเครื่องแบบวัดสายตาทั่วไปยังไงครับ
คือหนึ่งอันดับแรกวัดสายตาแยกให้ลูกค้าระหว่างกลางวันกลางคืนบางคนทำไมกลางวันเห็นชัด
อืมอืมเห็นที่นี่มีวัดมีวัดมีวัดกลางคืนด้วย
กลางคืน
เออ
ปกติที่อันนี้
กลางคืนทำไมกลางคืนเห็นไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องนี้มันสามารถบอกได้ว่าลูกค้าเนี่ยกลางวันสายตาเท่าไหร่กลางคืนสายตาเท่าไหร่เพราะว่ามีคนที่ต่างกันก็มี
อ๋อ
กลางวันปกติกลางคืนสั้นร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่ะพี่ตี
อืม
วัดแยกให้
มาดูค่าตัวเอง
อ๋อสายตาค่อนข้างดีมีเอียงนิดเดียวเองดีสายตาดีมากเลย
เนี่ยเนี่ยพี่ตีมาดูตรงนี้
ใช่
ไหนอธิบายหน่อย
ได้ค่ะสายตาค่อนข้างปกตินะคะอันนี้
ดึงดึง ดึงขึ้นมา อันนี้ยังไงครับ
อันนี้ก็คือสายตากลางวันเนาะมีสายตา ยี่สิบห้าสายตายาวนิดนึง
ยาวนิดนึงใช่เมื่อกี้ผมยาว
เห็นมองไม่เห็นนิดนึงยี่สิบห้าส่วนกลางคืนจะเปลี่ยนเป็นเอียงแทนกลับกลายเป็นเอียงยี่สิบห้า เหมือนกันแต่ว่าข้างข้างซ้ายเนี่ยกลางวันกลางคืนไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะเหมือนกันแต่ว่ามีข้างขวานี่แหละพอกลางคืนจะเอียงอาจจะมองไม่ค่อยคมใช่ค่ะส่วนความดันก็ปกติปกติดีเอ้ยเกือบแตะไม่ได้เครื่องถึงลืม
ใช่
อืม
นอกนั้นก็ปกติค่ะเรื่องต้อก็ยังจะไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยนะตาใสปิ๊งเลยยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับต้ออยู่แล้วค่ะ
อืม
แสดงว่าสุขภาพตายังดีอยู่
ใช่ค่ะดีอยู่ค่อนข้างดีค่ะสายตาไม่ค่อยไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อืม แสดงว่าไม่มีไม่มีความรักตาถึงไม่บอกใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่หนูเจ็บ โดนจกบ่อย
เออ
สายตาค่อนข้างปกติค่ะถ้าเกิดไม่งั้นตัดไปเลยตัดแสงคอมไปก็ได้กองแสงทำไปให้
เออทำแค่ตัดแสงคอม
ใช่สิเป็นคนเราเล่นโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าไป
ได้
ได้ครับผม ขอบคุณครับ เรา เห็นไหมฮะ ง่ายมากสำหรับการวัดการวัดค่าสายตาเนาะของที่นี่
โปรโมชั่นได้เลย
พี่นิวพี่นิวแนะนำโปรโมชั่น
โปรโมชั่นโปรโมชั่น โปรโมชั่นพี่ตีอยู่นี้ยืนยืนตรงนี้
อ๋อตอนนี้
พี่เขามันไม่
ตอนนี้กรอบฟอนต์มีโปรโมชั่นนะคะกรอบพร้อมเลนส์
กล่องบอล
ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่น
ที่น้องตีตามมาใช่ค่ะมีโปรโมชั่นพร้อมกับเลนส์ไซส์อะค่ะเออจะราคาจะลดกว่าปกติด้วยค่ะลดเป็นพิเศษเลยเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะอันนี้ราคากล่องพร้อมเลนส์แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว
แล้วเรามีกรอบให้เลือกหลายหลายแบบไหมครับ
หลายหลายแบบค่ะมีก็เหมาะกับทุกรูปหน้าค่ะทั้งกรอบพลาสติกโลหะไทเทเนียมอะไรอย่างเงี้ยมีให้เลือกค่อนข้างหลายแบบ
คอนแทคเลนส์ที่นี่ก็มี
ต้องลอง ใช่ค่ะคอนแทคเลนส์ก็มีค่ะเราเป็นการตรวจวัดให้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจจะเป็นคอนแทคเลนส์เราก็มีแนะนำให้
สะดวกสบายขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับที่สำคัญนะ อยากให้ทุกคนนะได้ใส่แว่นสวยๆผมเลยพาทุกคนมาดูว่าที่เนี่ยมีแว่นแบรนด์ฟอนต์ที่ตีใส่อยู่ที่ใส่อยู่จริงๆกับแบรนด์ฟอนต์แล้วจะบอกว่า packaging ของฟอนต์อ่ะเขาน่ารักมากเลยนะ มันดูแบบดูแบบหรูหราใช่กล่องเขาจะสวยงามมากเนี่ย
ตอนนี้คือเป็นอันนี้เป็นกล่องแว่นที่แล้วก็แพ็กเกจที่จะที่น้องตีเลือกไว้แล้วค่ะแว่นอยู่ในนี้แต่ว่าไม่เปิดให้ดูได้ไหมไม่รู้รุ่นไหน
ใช่ ให้ให้ดูแค่กล่องเฉยๆว่า
ใช่ให้ดูแค่กล่อง
packaging เขาอ่ะมันเป็นยังไง
ประมาณนี้
ใช่ครับ สวยจริงๆเขามีกล่องนี้แล้วเขาจะมีข้างในอีกชั้นหนึ่งนะ
เออ
ใช่ค่ะ
จะมีสองชั้นเป็นแบรนด์ที่มีมีมีอะไรซับซ้อนมากใช่ครับ
ใช่ กล่องด้วยแต่ว่า ใช่แว่นอยู่ในนี้แต่ว่าไม่บอกนะคะว่ารุ่นไหน
ความหรูความแพงของเขาอ่ะ
อ่า อันนี้เท่ากับว่าแฟนแฟนคลับที่ทายถูกก็จะได้แบบนี้
ที่ทายถูกจะได้
ได้เหมือนกันจะได้
เหมือนตี
จะได้แบบนี้เลย
เหมือนกัน
ใส่คู่กันอ่ะพี่ตีย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่
ค่ะ
ไปเล่นในแฟนเพจพี่ตีพี่ตีย้ำ
แล้วรุ่นไหนที่น้องตีเลือก
ไปเล่นในแฟนเพจ
ไปเล่นในไหนรู้ไหมไปเล่นในแฟนเพจของ
เออ เออ
ดับเบิลยู เอส Optic ครับไปกดติดตามแฟนเพจไว้แล้วก็ไปตอบคำถามที่แฟนเพจนั้นเดี๋ยวแอดมินจะเป็นผู้สุ่มสำหรับใครที่ตอบคำถามถูกว่าแว่นที่อยู่ในเนี้ย
W S เออ
นะครับคือแว่นที่ตีชอบนะครับจะเป็นของใครใช่
เป็นแว่นแบบ
ถ้าอยากรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนให้พูดอีกรอบได้ไหม
ครับแล้วใครจะได้รับไป นะครับผมถ้าใครไม่เอาก็ไม่ผม
ร้านอยู่ที่ไหนที่นี่
ร้านอยู่ที่นี่เลยครับ
สามย่านมิตรทาวน์
สามแยกมิตร
สามย่าน
สามย่าน
สามย่านสามแยกนะ
สามย่านมิตรทาวน์ค่ะสามย่านมิตรทาวน์
สามย่านมิตรทาวน์ใช่ครับผมและที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ก็เลยครับใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ
มามาไม่ยากมาไม่ยาก
มาไม่ยากมาไม่ยากที่สำคัญมาแล้วครั้งเดียวนะครับสั่งอยู่บ้าน
เออ ตลอดได้เลย
ยกหูโทรศัพท์ฮัลโหลหาพี่ ทางร้านเพิ่นเพิ่นทำการจัดให้ใช่ครับต้องหาพี่นิวได้เลย
เออ
เรา มีเดี๋ยวเรา
จัดการส่งให้ทุกอย่างให้ลูกค้ามี
จัดการส่งให้เรียบร้อยนะครับแค่เข้าไปเลือกในในในเพจของร้าน
ใช่ ได้
ง่ายๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ
วันนี้ได้แล้วรวดเร็วมาก
แว่นนี้ ฟอนต์ วันนี้ได้แล้วรวดเร็วมาก
รวดเร็วไหม เออ
นะครับ
เดี๋ยวเรา ไปโอเคเรียบร้อยอ่ะใส่แว่นใส่แว่นหน่อยใส่เลือกอีกอันนึงใส่
อื่นนะที่ทายถูกว่าเราเลือก
ไหนรูปพี่ไหม
เออ ใส่ไปปะทะแดดหน่อย
ฮะ
ใส่ไปปะทะแดดเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อ
อ๋อใส่ไปประทัดแดด เอ๊ะมันมีวันนี้ทรงไหน เอาออกเป็นทรงเหมือนเรแบนก็ดีกว่า
ตรงเหมือนเรแบนตัวนี้ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สีไหน
สีไหน
ลอง
สีไหนมันต้องใส่
โอเคเฮ้ไปไปเที่ยวต่อไหนๆเข้ามาในเมืองละ
ได้ได้กันได้เข้ากรุงเทพแล้ว ไม่ได้
แป๊บนะแป๊บนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราซื้อแว่นใหม่ไงพี่ เราก็จะเขาจะเขาจะไม่รู้เราอยู่ว่าเอ้ย
บอกชื่อร้านอีกทีหนึ่งลูก
เวลาเราเดินเราต้องเดินอย่างนี้
บอกชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
หนูถอดให้ ถอดป้ายออกให้ค่ะ
เออ
นี่ใส่
WSoptics ครับ WSoptics อยู่แถวแถว
สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์
มิตรทาวน์ ข้างหลังเลยข้างหลังห้างเลย
หลังหลัง
หลังห้างเลย
หลังห้างห้างอะไรนะพี่ครับ
สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์
อ๋อห้างสามย่านมิตรทาวน์หลังห้างเลยพี่น้อง
เออ
นะครับ คือประเด็นเวลามาหลับหลับตลอดไง ให้โชเฟอร์เป็นคนขับรถ
ขอบคุณพี่นิวหน่อย
ขอบคุณพี่นิวนะครับขอบคุณ
ได้ค่ะยินดี
เขาบอกขอ
มากๆอย่าลืม
ยังยังยัง
ขอเบอร์โทรร้านหน่อย
นะครับ
อะไรนะ
บอกขอเบอร์โทรร้านหน่อย
ขอเบอร์โทรร้านหน่อย
ขอเบอร์โทรร้านหน่อย
ศูนย์สองค่ะสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สองสี่ค่ะ
ศูนย์สอง
เอาแฟนคลับจะซื้อให้พี่ตีแน่เลย
ได้แล้วก็เบอร์มือถือ
ย้ำย้ำอีกทีหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
ศูนย์สองสอง
สองอะไรนะ
มีนามบัตรไหมครับให้เขาแคปนามบัตรก็ได้ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งพันสองร้อยคนดูถ้ามีใครอยากจะซื้อแว่นเป็นของขวัญให้ตีก็
เชิญ
สแกน add ไลน์ได้เลยค่ะ
พี่ตีเถอะพี่ตีเถอะแคปแคปได้เลยนะคะ
คิว อาร์ code add ไลน์ได้เลย
แคปเลยครับ
แคปเหมือนขายเหมือนขายออนไลน์แคปนะครับ
แคปนะครับ
เนี่ย คิว อาร์ code สแกน add ไลน์ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวตีจะถ่ายรูปหน้านามบัตรเก็บไว้
เออ
นะครับเดี๋ยวตีขอนามบัตรที่เรากลับไปเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตีจะถ่ายรูปนามบัตร
ได้เอาไปเลยค่ะ
เราลงโพสต์ให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผม
จบไลฟ์อย่าลืมเล่นเกมนะ
แล้วก็ที่สำคัญจบแล้วอย่าลืมไปเล่นเกมกันนะครับไม่งั้นจะไม่ได้แว่นตาเด้อนะครับนี่เด้อสาวๆควรจะมาซื้อใส่นะครับแว่นฟอนต์ เขาสไตล์เขามันเป็นดีไซน์แบบมันเขาเป็นนำเข้าจากเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่แว่นฟอนต์
ได้ทั้งสายตาสั้นสายตายาวได้หมด
ใช่
โอเคขอบคุณพี่นิวอีกรอบนึง
ขอบคุณพี่นิวมากๆครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเดินเดินออกไปเดินออกไป
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะฮะ
เดินออกไปหน้าร้านเป็นแบบนี้นะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ นี่ นี่พี่ตีนี่สัญญาณวิทาวชี้
นี่ครับ หลังสามย่านมิตรทาวน์เลยนี่
เออ
นะครับแล้วก็นี่เลยครับ
มหาลัยจุฬา
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
เออ
มจุฬานั่นเอง
เออ
นะครับมาไม่ยากนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครขอแค่มาครั้งเดียวมาทำประวัติไว้
เออ
มาทำประวัติไว้เราไม่ต้องมาอีกบ่อยๆนะครับ
เออ
แค่โทรยกหูมา
เออ เขาส่งให้เลย
ที่ร้านเขาส่งเดลิเวอรี่ถึงที่เลย
เออ
นะครับ แว่นสวยๆ
เออ
กับ บริการ ดีๆ
ดีเออ
กับร้านนี้เลย ดับเบิลยู เอ ส Optics ครับ
W S Optic
มาแค่ครั้งเดียวมาแค่ครั้งเดียวมามาเหมือนมาวัดค่าสายตาไว้เนาะ
เออ
แล้วก็มา เอ่อทำอ่าเนี่ย
เออ
ไปทำอวตารไว้
อวตาร เออ
ทำเป็นรูปเหมือนหน้า สามมิติของเราไว้
เดี๋ยวพี่ตีไปเที่ยวไหนต่อ
เดี๋ยวว่าจะวันนี้เย็นนี้มีทานข้าว
เออ
บอกได้ไหมครับผู้จัดการ
เอออ่ะไปไหน
บอกได้ไหมบอกได้แต่ว่า ผมวันเย็นนี้ผม มีสักครั้งหนึ่งผมเคยฝันว่าผมอยากทานผมเคยไปทานข้าวบนเรือครั้งหนึ่งที่
เออ
เอ่อไปกับบริษัทพาไปที่ตอนนั้นที่ไปจัดกับน้องข้าวใช่
เออที่จัดข้อเทปเออ
ก็เลย
เออ
ครับ ก็เลย อ่าไหนๆก็ได้เข้ามาแล้ว ก็เลยคืนนี้ขอไปทานข้าวบนเรือสักหน่อยกันแล้วกัน
เออ เออ
แต่ไม่บอกว่าเรือลำไหน
เออ เออ
<laughs> ไม่บอกว่าเรือลำไหน
โอเค
โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจแว่นอย่าลืมมานี่นะ WSoptics นะครับ
เออ
W
และก็อย่าลืมเข้าไปเล่นเกมกันด้วยเด้อเข้าไปตอบคำถามแต่ก่อนจะกดตอบคำถามไปกดติดตามแฟนเพจเขาด้วยนะ
เออ เออ
นะครับ แล้วก็นี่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 จะได้แว่นอันนี้ไปนะครับ
เออ เออ ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายนะเดี๋ยวเย็นนี้ติดตามไปทานข้าว
พี่พี่พี่ซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวสูมมาพี่ตีปะเดี๋ยวพี่พับพี่พี่พับพี่พี่ตีเดินทำเหมือนเดินไปเลย เออโอเค
อ่าพี่ตีวัดสายตาแล้วสายตา